อ่าโอเคก็ฮัลโหลแล้วครับทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Green Project นะครับผมก็เป็นเกมเสียตังค์นะเออก็ แต่เราก็ไม่ได้เสียตังค์ซะด้วยไงเออไปโหลดในเว็บมานะครับก็ ไม่รู้ว่าจะสนุกหรือเปล่านะครับเพราะว่าเห็นเขาแบบ รีวิวกันนะฮะเออ โอเคก่อนจะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมแล้วกันนะครับก็กดเริ่มเกมกันเลยนะครับก็เสียงผมก็จะแปลกๆนิดนึงก็ขออภัยแล้วกันนะครับก็ เป็นหวัดก็เสียงยังไม่หายนะเออเสียงเมื่อวานไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ เออ โอเคโอเค เริ่มเกมแล้วครับผม นี่ มียานอวกาศด้วยเฮ้ยกำลังตกกำลังตกครับผม <laughs> โอ้ยกดข้ามมันเลยขี้เกียจรอนะ เนี่ยเราเราเป็นสีนี่ตกมาแล้ว นี่ครับตัวละครเราแล้วก็เป็นไอโรน อ่า โตเกียวดีฟแฮไม่ใช่ โอเค ก็เข้าไปในบ้านกันเลยนะ เล่นลำบากนิดนึงว่ะ บังคับยากอ่ะ เฮ้ยมันก็เป็นอังกฤษ คือไอเราก็ตอบไม่ได้ซะด้วยเดียบโปด้วย ไอ้เหี้ย แล้วให้กูเล่นโปซะด้วยไง ลิงก์ดาวน์โหลดเดี๋ยวผมลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะใครอยากจะเล่นนะครับผม อ่าทำอะไร ทำยังไงวะเนี่ย เหี้ย โอเคสร้างมันเถอะ ทำอะไรวะเนี่ยเอ้าไปทิ้งซะ เนี่ยเปิดตู้เย็นดิ อุ้ยไม่ใช่ตู้เย็นแล้วดิ อ่ะไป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 ตัดไม้นะผม อันนี้ เดี๋ยวเราจะไปทำ อ่าเขาเรียกอะไร ทำอ่าทำไร่เอออะไรวะเนี่ย เอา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 ไปหมดเลยไป นะครับผมโอเค อะไรเนี่ยตู้ทำอะไร ทำอาวุธปะสร้างเถอะเดี๋ยวเราไปทำ อ่า ที่ ปลูกข้าวกันก่อนนะครับผม เออไว้ดี เอา อะไรวะเนี่ย ตัวนี้ เออ เอานี่ไว้ สลีมา เดี๋ยวพรวนดินดิ เอาทำไงอะ เอากระเป๋าเตรียมปะไอ้ เอาไปไว้ก่อนไปไว้ก่อนเอออะไรวะเนี่ย โธ่ กระเป๋าเตรียมเฉย เอา อ๋ออะไรวะ เล่นไงวะเนี่ย เอา งงจี๊ดเลย งงจี๊ดเล่นเรา ตัวละครแบบกวนจัดอะ เฮ้ยกล่องกล่อง มีอะไรไหม น้ำเอ้ย คือเราต้องลากไปอ่ะ นี่อาหารน้ำนี่อะไรวะ นี่ก็อาหารป่ะ ช็อกโกแลตป่ะ เอ้าไอ้นี่ก็ใช่ไม่ใช่ กิ่งไม้เก็บเก็บเก็บ เอ้าทำไมมีซอมบี้อย่างงี้วะ ดู ตัดไม้นะแต่ ขวาน ขวานสั้นอยู่ไหน อ่ะ โอ้ตัดไงอะไรทีนี้ อ๋อแตะที่ขวานโอเค ไม้ลวง ลวงไปแล้วดึกครับผม อันนี้อะไร มีสาลี ใช่ปะ เออกูจะเก็บกระเป๋าเตรียมบอกโอ้ย กินอะไรดีกินไหม เออเก็บเขานี่ได้ What the fuck มา โอเคเราขอกลับบ้านก่อนแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าตกมาจากไหนนะ ตกมาก็เจอบ้านเลยเอออะไรวะ เฮ้ย อธิบายซะเยอะเชียว มาทำอะไรอะ เชื้อเพลิง มีหินไหม มันมีให้เก็บหินไหม เพราะมันต้องมีวะ อธิบายซะ ยาวซะ เฮ้ยนี่ วิธีครับ เฮ้ยเรามีเหล็กเอ้ยมีไอ้นี่อยู่ ทำไงล่ะ เอา อันนี้นี่อะไรโต๊ะ ทำกับข้าวใช่ปะ หึ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยรองเท้า นี่ใส่รองเท้าแล้วเฮ้ยมันทำรองเท้าได้เหรอ เฮ้ย กล่องกล่อง มีใบไม้ ทำอะไรอีกแล้วไม่รู้จะทำอะไรแล้วดิ เดินงงๆนะจังหวะนี้ โอเคก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมละกันนะก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะเออคลิปนี้ก็เล่นแบบงงๆนะเดี๋ยวจะหาเกมใหม่มาลงนะครับผม เกมนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยหนุกเท่าไหร่นะตามที่ผมเล่นมานะเพราะว่าเล่นไม่รู้จะเล่นยังไงนะโอเคไว้เจอกันใหม่เลยคลิปหน้าเราก็ไว้เจอกันนะครับผมบ๊ายบายนะครับ